ศาลาศาลาอาหารนี่สวยพอดีเลย
มี
ถ้าจะรอดก็รอดแบบวันแค่นี้
โอ้ยหลวงพ่อของหลวงพ่อกลางเต้นตรงนี้ดีกว่า
เออตรงนี้จบไปเนาะ
จบข่าวเลยนี่เลย
ท่านบอกเรา
โอ้พอพอพอ เออพอหลวงพ่อกลางเต้นพอละ
เราในวัด
ไม่ต้องไปไหนแล้วนี่
ถามอยู่ว่าเอาโซดามา
เอามาอยู่หลังรถ
อ๋อ
ยอมรับว่าสวยมากๆเนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ สวยสวยสวย ถือว่า ถือว่าตั้งแต่ ตั้งแต่นาทีนี้ไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นนี่ถือว่าคุ้มละ เพราะตรงนี้ถือว่าโอเคมานี่วัดสวยแต่เขาบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนนะครับจะสวยกว่านี้นะครับอันนี้เลี้ยวเข้ามาในคลองไผ่นะครับประมาณแปดร้อยเมตรครับเลี้ยวมาที่วัดเขาเขื่อนลั่นครับถ้าใครไม่เคยมาก็เดี๋ยวคราวหลังจะพามาใหม่นะครับหรือว่าถ้ากลับจากกรุงเทพจะเลี้ยวซ้ายมาก็ ก็ได้นะครับนะครับมาเข้ามาในวัดนี้สวยมากๆครับถ้าไปบอกว่าเป็นวัดนึกว่าเป็นรีสอร์ท ครับโอ้โหสวยครับสวยครับคุณโต้งลองถ่ายรอบๆให้เพื่อนดูสิ
ถ่ายดาราเลย
อ่ะนั่งหน่อยนั่งหน่อย
จุดอยู่อ่ะ
มันเห็นมีเบื้องเออ
เนาะตรงนี้อ่ะอันนี้ไม่มั่นใจอ่ะ
อ๋อตอนนั้นไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับครับผม
อ้าว โอ้ยไม่บอกกันเลย
แต่มีลงเรือตรงนั้นเนาะ
เออว่า
จอดตรงนั้นแล้วก็ล่องหัวถึงท้ายไหมหรอวนออก
ใครอยากข้างก็ข้างในเพได้ไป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 ชมตะวันเนี่ยมันสึกเล่นไฮโลมากองกันไงมากองกันเฮ้ย